เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมพระเพทราชาชั้น สาม อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กันตพัฒน์ กิติอัชวาน รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสอบวัดความรู้ทางภาษาอังกฤษ สำหรับประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก หรือการสอบ TOEIC สำหรับนักศึกษาในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ในรูปแบบของการอบรมแบบ Hybrid Meeting ซึ่งจัดโดยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนักศึกษาครู ในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นจำนวน หกสิบห้า คน ได้มีการพัฒนาความรู้ความเข้าใจทางด้านภาษาอังกฤษในการสอบ TOEIC และเพื่อให้นักศึกษาสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการสอบภาษาอังกฤษ ให้ผ่านเกณฑ์การบรรจุแต่งตั้งของสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์พรเทพคัชมาศ ผู้ช่วยอธิการบดีและผู้อำนวยการศูนย์ภาษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิมพ์ระวีเรืองวัฒกี รองผู้อำนวยการศูนย์ภาษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการบรรยายสำหรับการอบรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สอง วัน คือในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบการบรรยาย